านตีนี่
พากูไป ว้าย โอ้ย
ห่วยห่วย ตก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 
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จอดจอดจอด จอด เดี๋ยว พอตามแผนจังน้อยว่ามือนี่
มันเป็นจังใดก่อนเอา
มึงเกลียดจะกูโลกมึงบอกมึงถามกูว่ากูเมื่อยบ่เนี่ย
คือสั้นบัดนี้ คือเป็นสั้นๆบัดนี้
บ่สันจังไหน
ปาดโอ้ยโอ้ยโอ้ย
รถลูกปืนแตกไปไหนก็มาอยู่กู
ตายแล้วพี่น้องเอ้ยรถหมอลำเรียกยีราดแม่
โอ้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 
โอ้โอ้ตายตาย
โอ้
ตายซะเนาะ
มึงบอกห่วงชีวิตกูจังเมติเอาขาข้าบัน
โอ้ยเนาะ
โอ้ยขอบคุณคำหลวง
โอ้โอ้ตกตก
โอ้ย มึงจะไปจอดไผเอามาจอดพี่ เอาอีนี่แม่เนาะ โอ้ยเด็กหน่อยปล่อยล้มรถกูมันสิคุ้มบ่มือนี่
เอาคนไว้จะมูเจ้าอยู่ใส่ก่อนนี่คือมี
คอนไว้ละนี่
ปาด
คือสิบ่แม่นแม่ขั้วดอก
คือหากินง่ายแต่ซุ่มเจ้านี่แม่
ไว้ ช่วงนี้ได้ไผเอาไปก่อน
เอาแม่แม่แม่ถุงยันนั่น
ฮะ
แม่ถุงยันนั่น
ถุงสุดตัวจะเข้าใจว่า สอบเข่าสันตี้
ปาดติโอ้
คนกล้องอีหามึง โอ้
ไปแต่โอ้ยบกตาม
เกียบตายยังวะ
โอ้ย
โอ้ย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 
เจ้าคือสูงค่ะแท้
ฮะ
มือนี่เจ้า
มันบดเตียนั่นตี้ โอ้เจตอบมาจังไหนเว้ย
แบ่งให้ข่อยได้เป็นหยังเอา
ฮะ
ใส่มาเบิง
ไปอ่ะ
นี่บ่รถหมอลำเรียกอีล้านน่ะ
ทานหลอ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 นทานแล้วทาอีก
โอ้
ห่วย
โอ้ยนี่บ่รถหมอลำเรียกอีล้าน
ไปอ่ะ เบิดตอนมันแล้ว
ใส่ละเวทีซุ่มเจ้าอ่ะ
ฮะ
เวทีซุ่มเจ้าอยู่ใส่
เอากระสิมาใส่เวทีนี่ตัวเนาะ เล่นโดนแล้วกระสิลบล่องให้ผู้อื่นเล่น
อย่าหาว่าอย่าหาว่า
ว่าหยัง
ที่อัน แฟนคลับเสียงอีสานแห่งถามหานางล้านอยู่นี่
ว่าย
สิเอามาแต่สายก็ยังว่าทีมงานเรียกอีล้านเอาไปขายเป็นเศษเหล็กเบิดแล้ว
ว่าย ก็ไปขายตัวเนาะมันบ่มีเงิน
เอาใส่มาเบิงคอยสิเบิง
เบื้องหยัง
เบิงนี่เบิง
โอ้ท่าเลยบ่
เบิงท่า
เบ้าแบบนี้มันซ้ำท่ากันตัวนี้
เบิงนกน้อยนกน้อยอุไรพรเป็นจอ แอล อี ดี เป็นผ้าม่านหลุยอย่างดีมีไฟ้
โอ ยอย่ามาดูถูก
ซุ่มเจ้ามีบอมีป้ายคณะบอ
วงหงฟ้าก็มีคือกัน
ใส่ใส่คอยอยากเห็น
อยู่รถออกอุปกรณ์เฮาคืนกลางป้ายวงเล็กบ่ล่ำเบกบ่ล่ำใหญ่มันต้องมีป้ายได้มันจังเล่นได้พี่น้อง กะสิมาเล่นโดดๆบ่มีป้ายมันเสียศักดิ์ศรีตัวเขาว่า
แม้นี่เบิงเสียงอีสานเขาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
เลี้ยงอีล้านข่อยตั้งแต่อีพอย่งเพิ่นตั้งก่อตั้งมา
บอก
พอย่งพอแหลมพอจืนพอใหญ่มอด
ตั้งแต่แป้นตั้งแต่แป้นแป้นเดียวเนี่ย
เออ
เดี๋ยวนี้จักแป้น
คือเดียเก่าหั่นล่ะ มันกะสิคือเก่าน่ะเนาะวงเก่าเนาะปัจจุบัน
อืม
การก่อตั้งหมูข่อยมาปีนี้เป็นยุคใหม่
จุกไม่จังไหน
เว้ยอย่ามาดูถูกเด้อแต่กี้พอท่านได้มีรถขี่มาตัวนี้มีรถขี่มาแล้วนี่
เสียงอีสานเพิ่นเฮ็ดระบบไฮโดรลิกเป็นรถสองสองขั้นกลางปีกออกเป็นเวทีพุ่นเด้
บ่โอ้ยวง
เออเขาเก่าล่ำตลอดกาล
วงหงฟ้ากะคือเก่าละโอ้วงหงฟ้าพนวงเลี้ยงอีหลานมันคือเก่าละโอ้จูนจูนจ
สับสนแลู้ว
นตายละบันนี่แล่นหาคำลวงอยู่ว่าหัน
<laughs>
ว่ามีไผกดเอฟเฟกให้
ใสใสไปคณะเจ้าเหรอ
นี่เด้ว้ายโอ้ยอีหามึงมึงตีตามาจาเลียเบิ่งเนี่ยเปียงมึงคือเห็ดป้ายกลับหัวจังซาน
โอ
มึงเจ็กูอ่าน้จังได
ยเนาะได้เล่นบ่นอได้เล่นบ่นอ
ลานอีเลียงต้น โอ้ยจะเป็นขายหน้าขายตากูคักเนาะเฮ็ดหยังบ่มุมมือมุมตีนไผมาลักลวดกูเสียอีกบาดนี่ขึ้นซ่าแล้วบ่แล้ว
<laughs> เอาคอยมาสูกับเจ้าก่อน
โสดเบิ่ง
เจ้ามาอัน
เลี้ยงอีหลาน
เจ้ามาอันเสียงอีสานนี่ได้กินข้าวกินน้ำไปนั่งคุยกันก็ได้
ให้นางในเด้อบัน
นั่งเบากันก่อน
พี่น้องเอ้ยอย่าเฝ้าเบื่อผู้ข่อยเด้อหัวแต่ออกมา
<laughs>
<laughs> ถ้ามากินข้าวกินน้ำไปติ
แมนแม่รัตนาพรเพิ่นเฮ็ดหยังสู่เจ้ากินซะเด้
กะไข่อยู่ดอกมางวันนี้เพิ่นกะตอนรับเป็นอย่างดีละเสียงอีสานเพิ่นกะเฮ็ดให้เขาให้กินหลังเวทีเห็นละ
ปาดหมู่เจ้าได้กินหยังนั่น
อาหารทะเลมื้อนี้
ปาดเจ้าแม่รัตนาพรเพิ่นเฮ็ดย่างกุ้งย่างปลาหมึกต้มยำกุ้งให้ซุ่มเจ้ากินพุ่นน่ะ
ฮะ จังไหนจังคืนมาจังสัน
เอากับอาหารทะเลเนาะ
ปนปลาทู
โอ้ยเนาะ
มันบ่แม่นอันกุ้งแม่นปูได้ปูกับปูหน้าได้เดิน
<laughs>
ถ้าอยู่บ่ได้กินผักชนิดหนึ่ง
เป็นหยังผักสักนิดนึง
สู้บักเขีย
โอ้ <laughs> บ่ทันได้ซุปเศร้าซุปอยู่ติ
ห่วยแต่ว่าสูบบ่สูบก็แซ่บๆดอกว่าอิ่มน่ะละแม่แซ่บอยู่แม่รัดเห็ดแซ่บๆ
<laughs>
<laughs> เอออิ่มแล้ว <laughs> อิ่มแล้วเฮ้ย
เอาเด้อ
ฮะห่วยห่วยห่วยเสียงมาแต่ทางไหนล่ะนั่นว่าแล้ว
เนี่ย กูว่า
แซ่บแซ่บสูบักเขียแม่
ตัว โอ้ยบ่ต้อง
ข้าวเหนียวปั่นใหญ่ๆเนาะจำเปะลงเขียเดียวเป้ยถาดฟงวะ
โอ้
แซ่บแซ่บไรแซ่บแซ่บแล้วแซ่บแล้ว
แสบอยู่แม่นบ่เออ
นั่นกูว่าแล้ว
อย่าว่าจังสั่นจังสี่ตัวแล้วใจน้อยทั้งสองคนตัว
กูว่าแล้วว่าสิ ฮะ
แล้วเป็นคนใจน้อยตัว
เป็นคนใจน้อยตีแหกเข้าไปเบิ้งแล้วบ่
เออ โอ้ยเนาะหูบ่เป็นหยังแล้วจังคนใจน้อย
ไปเดา
แล้วหัวล้าน
วายหามึงกูหูอยู่เด่นมึงวายจ้าโปกเป็นวะ
เออค่อยไหว้จ้าโปกค่อยไหว้จ้าโปก
นี่กูว่าแล้ววะ กูว่าแล้วมึงเหยียบเนาะนี่มึง
เหยียบแล้ว
มึงสิลงทางไหนห้องมืออื่น
เหยียบแล้วข่อยไปอยู่น้ำเจ้าคือเก่าวะ
กูสิกล้าย่างแผ่นดินบ่เปียง
ป้าตั้งแต่ข่อยไปอยู่น้ำหงฟ้าดาราศิลป์นี่ค่าตัวเจ็ดร้อยพุ่นนี่แต่งานมีมือเดียว
ตี เอา
ป้าดค่าค่าตัวเสียงกูคือว่าเขาไม่วะค่าตัวเจ็ดร้อยหุ่นบดละ
แม้นค่าตัวข่อยเจ็ดร้อยพุ่น
ว้ายเรื่อยได้ร้อยห้าสิบเรื่อยว่าอยากว้าว
โอ้ยบ่ลอยหาสิบจะได้เบิกตั้งแต่บ่ทันงานพุ่น
<laughs> กันนั่นแล้วมันก็เลยสิเบิด
เบิกไปทุ่มผู้ชายก่อนเนาะ
ยังว่า
อย่าว่าสั่นว่าสี่ต่อไป
ว่าจังใด
มามือนี่นั่นถ่ายคิ้วโดนๆสิกาว่าสิมาเล่นน้ำสนินี่นี่นี่
ว่าจังใดตุกข่อยสิห้องเพลงอยู่เจ้าสิสิมาขัดจังหวะจังใดนี่ไอ้ต่ำกระทาห้องเพลงอยู่นี่
เอ้า ห้องกระจังห้องต่ำกระตุ้มกระแล้วแต่ตัว
เอา
ถ่าเบิ่งก่อนให้เรื่องอีนั่นคือเล่นก่อนโอ้ยล้วนแน่จักหน่อยมือนี่
มาเบิดจากจากชีวิตนี่
ฮะ
มาเบิดจากชีวิตนี่
ห่วยลักสองอยู่แล้ว
เสียงอีสานสามสี่ร้อยชีวิตพูน่ะ
เออ
มูเจ้ามีจักชีวิต
ลักสองลักสอง
สองร้อยชีวิต
สองคนนี่แล้ว
โอ้ย มูเจ้าก็ได้
<laughs> หัวเองก็ได้วะ
<laughs>
ฮะ
เอาเอาเอา
ว่าจังไหน
ผ่านมาผ่านก็ตัดสินเอาเรื่องมือนี้
เนี่ยมันคือซ้อมไว้
<laughs>
เอาจังไหนบอกจังสันจังสิไปยานั่งกับพอหลอดไปนกไข่เนี่ยไป
มันหยังยีกอย่านั่ง
เชี่ยนละ
<laughs>
บ่เล่นมันเบิดกับบ่คือเว้ย
เอาให้ได้เด้อ
เออ
นั่งเบืองอยู่เด้อ
นั่งเบิ้งไงแล้วเจ้าว่าเมื่อนั้นสงสารขึ้นไปที่พ่อตลกเป็นไงเฮ้ยไม่มีที่คำเลย
คอยเอา เออ <laughs>
ใส่นอกไปกู คำในเด้อเห็นมาฮะ
เจ้าระวังไว้เด้อเจ้าระวังไว้เด้อ
ว้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มูน่าแต่งตาแต่งหน้าเล่นก่อน
เอาข้าสั้นคอยสิไปเคลียร์
หนีไป
คอยสิไปอย่านั่งตามเจ้าตามเจ้าว่า
ไป ไปเลย อย่าเบาดู
ปาดคนดักแหลบ โอ้ย ใส่เบิ้งกันนะ
ไม่หยา
กล้องกล้องตัวใดสู้ไม่เบิ้ง
โอ้ยเนาะปั่นเสียยืดเอารถไป
โอ้ยเบิ้ง
เอ้ยอย่าเห็นมันน่าเกลียด ทำบุญช่วงนี้ปล่อยเต้า
เอาจังสันละเจ้าคอยสิไปนั่งพักก่อน
ไปสี่ไปใส่กับไป
สิไป
ไปไปเออ
เดี๋ยวคอยสิไปเคลียร์กับพ่อหลอดไปนกมือนี่
นะ บอก ไปเคลียร์ให้ในเด้อ
เคลียร์ว่าวงเด้งอีลานสิมาปะทะกับเสียงอีสาน
จ้า
ปาดไปแม่
ไปแล้วเลี้ยงอีลาน
เจ้าลงทุนจากบาทนี่
ฮะ
ลงทุนจังไงนี่
ห่วยเมื่อวานยางสืดอ้อมตลาดเบิดมือต้น
ปาดลงทุนปานันน่ะ
เงินแม่นกซื้อตัว
ห่วย <laughs> เออเอาเอาคอยสิไปเว้าสู่เราฟังดอกว่าเจ้าสิมาขึ้นเวที
เออไปไปไป เออแมนอยู่แต่กี้ดำดำได้นี่
ตะกี้ดำตี
เออ
เดี๋ยวนี้เด้
ดำคือเก่าอะนะ เอาของออกมาใหญ่เร็วๆเขาจะเขียวจอดรอดเลี่ยมอยู่นี่ผู้ใดกับพระเอกตามพระเอกตั้มอยู่นี่ กูสิเป็นพระเอกหงให้เบิ่งอยู่ เอามาเอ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 ามามาปูปูปู
ปูซาด
เอาแน่
ปูซาดก้อนปูซาดก้อน
ปูฮะ
ปูซาดก้อน
เอาหัวแต่เคยเห็นได้ปูสาดนี่ แต่เก่ากูได้ยินแต่ว่าปูมาปูทะเล โอ้กล้ามใหญ่เนาะปูสาด
ใช่ล่ะ
นั่นเด้
อีปอบ ไปไปแต่งหน้าแต่งหน้าเขาแห้งเขียวเฮาอยู่โอ้
เออเออเอา แมนอยู่เอารถเข้ามาเอารถเข้ามา
ยเนาะ เอารถไปยังบัน
เออเอามา แต่งหน้าแต่งตาตัวหมอลำก่อนสิเล่นก็แต่งหน้าผู้ให้แต่แม่นกน้อยบ่แท้ครีมแล้วก็บ่อยากออกกล้องเด้พี่น้อง แม่ยัง
รถเลี้ยงอีล้านเนี่ยตัวหนังสืออีหยังนี่มาคักมาแน่แท้บานเนี่ย
แม่ โอ้ยสปอนเซอร์จะเป็นมึงบัตรนอก
โอ้ มีหอดสปอนเซอร์เลี้ยงอีล้านก็ได้
ซูมือนี่หมอลำใหญ่หมอลำหน่อยเขามีสปอนเซอร์เบิดละนั่ง
โอ้
แต่ว่ามึงอย่าเว้าไรเถอะ
เป็นหยัง
กูรำคาญสปอนเซอร์หาลักขนาดโฆษณาสปอนเซอร์จนว่ากูกูศาสตร์นี้
เออ แมนอยู่ดอกอีพ่ออีแม่บ่ได้ฟังล่ำจักเจีย
จังว่าติล่ะเมื่อเช้ามึงเอาอย่างใส่ตับมาหุงขึ้นแซ่บถึง
ปลาแดกไม่ยายนกตัว
บ่
เออ
โอ้
กินแล้วเผ็ดเผ็ด
แม่นบอกใครอยู่กูมีกันแนวแก้เผ็ดอยู่
อีหยังบ้านนี่
ขนมปังโกเบต
คือบ่ได้กินน้ำจักเทีย
ฮะ ห่วย
<laughs>
โอ้ยน้อง
ไปยังแม่
มาบ่ให้ซุ่มให้เสียง ตายลี่ใส่นอบาดนี่ ปานลี่แผ่นได้เดี๋ยวนี้ จ๊ะ
มันก็ตื่นตื่นขึ้นอะ
ว้ายพอซาลี่สอนตื่น เอ้ามานี่ เดี๋ยวสปอนเซอร์ก่อน หยุดเอาอย่างก่อน จะเฝ้าอ้าวเคลียร์พื้นที่
สปอนเซอร์แม่สูติ
แม่
ผู้สนับสนุน
เอาบ่
เออ
ตาอีนี่เขาเรียนตำอะไรเหรอ ซ้อมมาสามมือกับสปอนเซอร์คือเก่า
เออผู้สนับสนุน
แม่นบ่แม่
แซบบ่ตำสม
เฮ้ยแสบออกห้อนท้องวาบวาบ
แซบกะย้อนหยัง
ปลาแดกนกน้อย
มีผู้สนับสนุน
แม่นค่ะ
เออ คันได้ยินจากปากว่าสปอนเซอร์เราเดี๋ยวมึงหนาวแท้
ตายเหยียบตอนนี้
เอา
โอ้เอา
สิรู้สิเรียนอีกโดนพอ
โอ้ยอีกหน่อยหน่อย
เออ
หน่อยหน่อยหน่อย
สิลกไปหันน่ะพ่อใหญ่หลอดแล้วนั่งเถาหัวอยู่นั่น
บ่ โอ้หัวปานนั้นยังบ่พ่ออยู่ตอน
โอ้ยหง
เฮ้ย
กูสั่น
ไม่ยัง
กูสั่น
บ่สันจังได้มึงไปหาสันเล่นกับแม่นกนั่น มึงตั้งใจเอา
เอากูถามมึงเนี่ยบาทนี่
แม่หยัง
โกเบตไปกินแต่เถิงกูคือว่าได้กินน้ำจากเชีย
บ่กินต่อเปล่าออกบ้านเนาะอุ้ย
ว้าย
จะว่าสันว่าสีเด้อมึงไปเห็นหยังมาหุ่นคือทรงมีออร่าแท้
ป๊าดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูย่างไปให้พี่น้องกัน
หมุนเบิ่งดูใหญ่เอิงอางเอิงเบ้ยปานลูกผุวะ มึงเป็นหยังมา
เป็นเนี้ย กูกินกาแฟไม่ไงนกน้อย
ปาด
จังสี่จังสี่เลย
ตี้
อือดีดดีครับ
แม่นบ่
กูลืมพวง
แม่หยัง
บ่ได้พ่อกันโดน
ไปหยังอ่ะ
หน้ามาเกี้ยงแท้เธอไปเฮ็ดเอียงมา
อุ้ยสัต อันฟาสปาโช ไป
บอกอื
แต่งหน้าเบิดไป
สร้างสร้างหมอลำโฆษณาอัน
เบิดแล้ว
ผู้สนับสนุน
ฮะเบิดอะไรเด้น่ะเฮ้ย
เดี๋ยว
ผู้สนับสนุนเด้อมึงจำไว้ที่หลังอ่ะ
จืออยู่จืออยู่
สปอนเซอร์นั่นว่าแม่นอันนี้สปอนเซอร์คือเครื่องดื่มชนิดหนึ่งห่วย
โอ้ย
สปอนเซอร์คือน้ำเหลียง
ไว้ไว้ฟ้าวแต่งหน้าเนี่ยไปยัง
ๆฮะแต่งหน้าเล็บบ่
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าว
ไม่หยัง
กูสิแบ่งให้เอง
นั่นกูว่าแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเออโอ้ยอีแพ้กูเจ็บอีหลี
อีฮานี่เอาอีกแล้ว มึงสิรักแค่สำอางกูอีกแล้วแม่นบ่
กูสิตรวจโควิดก่อนเขางานมึงบ่หุ่นจักหยังคักเนาะ
แม่นบ่บูแต่ละมือแต่ละเว้นรักแต่ของกูมึงนั่น
โอ้ย บ่ได้หนังสือคัก
บอกให้เตรียมมามึงบ่เตรียม
นั่งลงนั่งลง
เฮ็ดหยังเกาะ
นั่งลงกูสิสแกน
เฮ็ดหยัง โควิดบ่เออเฮ็ดให้กูเนี่ยกูก็อยากรู้ว่ากูเป็นบ่
เออ รับตารับตากูหาอุปกรณ์ก่อน
จ้า
เอามือตาเขือด
โอ้ยอีห่ามึงเหรอ
โอ๊ยกูบ่ถนัดกูถอดเอาเสียงบ่เข้าไหม
มึงใส่มาหยังหมวกกันน็อกบ่มีกระจกกัน
แนวกันโควิด
ตี
เว้ยหมวกกันน็อกบ้าน
มึงเอาปืนมาใส่หน้าผากกูเห็นหยังบัด
กูลืมกูลืมแนวของเหรียญคำลวงกูหลง
โอ้ยระมัดระวังแน่ลันมานั่นกูสิย่างหอดมืออื่นบ่
เอาเอาไปแต่งไปแต่ง
อืมแต่งตัวเนาะ
เวลาเฮียงหน่อยอยู่เทื่อสิคว้าได้
แมนสวัสดีขอได้มึงได้เรียนซ้ำนี่บุญแล้ว เอามาหยังจัด
มึงเอามาอย่าง
มึงถ้ากินเข่าว
กดนะ
ฮะ
อีเนี่ย กูยืมเครื่องสำอางมึงเนี่ย
ไม่ยัง นั่น
กูว่าได้เอามานำ
กูว่าแล้วกูว่าแล้วย่ำไหนกับย่ำนั่นกูสร้างสร้างซุ่มออดสอมอเนี่ย
อีหยังอสม
อาศัยมู
ให้ยืมน้ำเนี่ยกูว่าได้ซื้อ
เลงไหลบ่มีหอนมองว่างหัวบัน อะ หยัง
แป้งแหม่คือจังสัน
ไงจักสิละ
อีเนี่ย
เด็กหยัง
ให้กูทาแป้งน้ำเนี่ย
กูว่าแล้วอีหยังมันสิเล่งมาหาเต้ตั้งแต่กู ยืมตั้งแต่ต้นแป้งจนว่าฮอดคิ้วพุ่นเดียวนี้
โอ้ยให้ยืมน้ำเนี่ย กูตองน้ำไว้ว่าสันมึงคือไปร้อยอาบของกู
จะเป็นกู นั่นแต่กูเติมโทรศัพท์ไปร้อยนึงมึงขึ้นไปโทรหาผู้ว่าบ่เดียว หึ
ทาน้ำ
อืมเอา
โอ้ยคือได้หน่อยแท้
ภาษาขอเสือๆเอาใจไงมันบัน
เอาหลายๆนั่นเด้
กูสอนซ่อนให้ผู้อื่นตัว
ไว้ไว้ว้า แป้งกูซื้อแป้งกูซื้อ
บ่ได้ขอดอกเก็บของ
ไปไป
เพิ่นแหงมาเลงเอาเลงเอาอยู่นี่บัดซ้อมมาสัญญาสามชั่วโมง
เอาพระเอกไปใส่
ไผ
พระเอกเด้
โออีทำ
เออ
ไปแล้วตัว
ร้องเพลงเลย
อีหามึงความฝันของกู
บ่มีไผยืนอยู่ทั้งเวทีนี่ร้องเพลงเลย
ให้กูลองกระเทยส้นระบดได้เพียง
เอาเลยเอาเลยไปไปเร็วๆ
เอาลำโพงมาทดสอบ
เอาตี
เอาลำโพงมาทดสอบ
เปลี่ยนสุดก่อนอีนี่เปลี่ยนสุด
ฮะเอากูเริ่มเปลี่ยนชุดมาไหนอ่ะตายละบัด
โอ๊ยจะเป็นปึก
ไม่นกน้อยมาเจียเดียวกูล้วนเลยบัด เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด เร็ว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 เพื่อนกระซับแล้ว เพราะยันเราไปไหนกระเทยชนบทกับเพ่งอยู่ดอกกสิพาเตยดอกอดเอาข้าวเดียว บูยสูตรมึงมาคือกล่องกระถินแต่
อีนี่อย่าทวงมันสิห่วง <laughs> มาทดลองเครื่องอันนี้นี่
เปิดเปิดเปิด
เลี้ยงอีหลานเฮาบ่ไปอาศัยเครื่องเสียงเพิ่นดอก
บ่เป็นสองร่องไผ่แน่นอน
อืม
มาปีนี้ยกเครื่องไหม เปิดดู เปิด
蓝牙模式，蓝牙正在连接，请稍后。
ห่วย
อีหัว
กูว่าเป็นหลานงาเด้
มึงเสียงผู้บ่าวมานำติ
บ่แล้วเนาะ
อุ้ยมันคือวาสี่สองหก
ผู้บ่าวหยังมาเสียงคือเจ๊กเถ่าแท้ โอ้ยจะเปิดนั่นเปิดนี่มันเสียงลำโพงดอก
เอาเปิดน้ำเพลินซะ
กระเทยส้นมาบดให้นางแน่มา เร็ว
蓝牙模式，蓝牙正在连接，请稍后。
กระซับกระซับมือนี่คันพี่น้องอยากเบิ้งหลายโบดหลายๆมือรุ่นแม่นกน้อยเสียเลนดอก ฮิว มีดระบาดนี่ โอ้ยตายตาย
เขียวอยู่แม่เขียวอยู่
อ้าว โอ้ย ปานนี่แผ่นวะ น้อยใจน้อยใจจังเลยเกิดเป็นกระเทยกระเทยบ้านนอกบ่เหมือนกระเทยแบงคอกกระเทยมีเกรดกระเทยเศรษฐีเขามันละกระเทยไฮโซแต่งโตกระรึดมีรถเก่งขี่พ่วงบ่าวนั่งที่ปรตีสวัสโตนั่งนี่ตอกตั้งแต่เล่าข่าว กระเทยกระเทยขี่ถูกเว้ามามันอุกมันหนักใจลายไทยบ้านเอิญกะเทยควายหุ่นบ่ค่อยให้แต่ใจเป็นสาวเว้าหยังละหอดเงินค่าตัดแต่เงินค่าสินยังติดหนี้เขากระเทยบ้านนอกแบบเราอยากไปใส่มาเฮามันนึกว่าเฮาแม่นผี อย่ามาเฮาเด้อ ขอโทษกูลง เกิดเป็นละกระเทยบ้านนอกก็เว้นกะออกละเหตุให้เหตุนะ แรงมากกะแต่งหน้าแต่งตาเลาะหาคุยบ้านละบ้านนั่นบ้านนี้ เป็นกระเทยละอดอยากปากหมอนผู้ใช้ก็ตกก็ต้องมาตั้งว่าหลายปี ให้แน่แต่ย่ำมีหมอลำ ให้แน่แต่ย่ำมีหมอลำพอได้ตูดกินน้ำแถวแถวหน้าเวที เฮ้ย โอ้เมื่อยวะ sorry นะ sorry จังเลยเกิดเป็นกระเทยกระเทยขี้โพ คนเยยกระเทยโลโซอีนักรับบ่ได้รับบ่ได้อีหลี เห็นใจกระเทยบ้านนอกกระเทยด้อยโอกาสจากคนแน่พี่พยากสิเป็นจักสิต้องใจมาเรียกร้องเลยว่าเป็นกระเทยค่ะ เนี่ยจังไหน อนุรักษ์กระเทยคนจนหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ ส่งเสริมกระเทยพื้นบ้านเอาไว้สร้างสีสันในงานวัดงานว่านักหนุนกระเทยชนบทให้เขามีอนาคตต่อไปภายหน้า สงสารกระเทยบ้านนอกรู้โตนกระเทยบ้านนอกผู้หน้ามนออกลอกแป้งกระบอกเข่าหน้าค่ะ เอาของขึ้นรถใหญ่ ไปไป จะได้ไปเอาอ้อยขึ้นรถ
เพิ่นแหงไล่เฮาอยู่
ไปอยู่น้ำกลนมา
เบิดเราบอกของเฮา
เกิดจำปนอกกะเว้นกะเอาจำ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  ว่าแล้วกูได้ลืม กระเทยบ้านนอกอยากอยากไปใส่มามันนึกว่าเฮาเป็นผี เบรกใครนอกวิวเอามา เกิดเป็น ตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ ส่งเสริมกระเทยพื้นบ้านเอาไว้สร้างสีสันในงานวัดงานว่านับหนุนกระเทยชนบทให้เขามีอนาคตต่อไปภายหน้า สงสารกระเทยบ้านนอกรู้โตนกระเทยบ้านนอกผู้นามนออกลอกแน่ค่ะแน่ค่ะ ไปต่อห้าบาทเนี่ยเพิ่นมาอยู่ไปละ
เพิ่นมาไล่แล้ว
มาน้ำก้นมา
แม่ โอ้ย รถหมูหนูยังบ่มีประกันอยู่แม่
มามา
ยางแตกมาเดิน
เออ